คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับหวยซองนะครับเลขฟันธงนะครับ หวยซองเลขฟันธงนะครับท่านผู้ชมบนนะครับ ให้หลักหกนะครับเด่นหกวิ่งหกลูดหกนะครับ สองตัวนะครับหกสอง หกสาม หกห้า หกสอง หกสาม หกห้า สามตัวให้มาหนึ่งชุดนะครับท่านผู้ชม หนึ่งหกห้า หนึ่งหกห้า หนึ่งหกห้านะครับล่างนะครับให้หลักเก้านะครับชอบเก้างวดนี้จัดกันเลยนะครับท่านผู้ชมเด่นเก้าวิ่งเก้าลูดเก้านะครับสายวิ่งสายลูดชอบเก้าจัดเลยนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองเลขฟันธงนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับอยากถูกหวยดูใบนี้นะครับ ชุดสองตัวล่างนะครับอยากถูกหวยดูใบนี้นะครับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับเด่นบนนะครับให้หลักสามหลักสี่ เด่นบนให้หลักสามหลักสี่ ล่างนะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า สาม เก้า สี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอยากถูกหวยดูใบนี้นะครับเป็นแนวทางรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหนุ่มพิจิตรณพิจิตรนะครับ หนุ่มพิจิตรณพิจิตรนะครับ หลักร้อยให้หลักสี่หลักสิบให้หลักหนึ่งหลักหน่วยให้หลักหกนะครับ ให้ก่อนอั้นนะครับสามตัวนะครับสองชุดนะครับแปดหนึ่งสี่ แปดสี่สอง แปดหนึ่งสี่ แปดสี่สองนะครับ สองตัวนะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม หนึ่งสอง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หนึ่งสาม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม หนึ่งสอง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หนึ่งสามนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับ มันหมานเฮงๆทุกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ